วันนี้มาทำสกุชชี่ชื่อน้องๆอีกแล้วค่ะ มาลุ้นกันนะคะว่ามีชื่อใครบ้าง ครั้งนี้พี่ใส่ให้ 36 คนเลยนะ ดูให้จบนะคะ พี่อ่านชื่อให้ท้ายคลิปด้วยค่ะ ทั้ง 36 คนเลย น้องๆมาคอมเมนต์เยอะมากๆเลยค่ะ ยังไงก็ขอบคุณด้วยนะ แล้วใครไม่มีชื่อไม่ต้องเสียใจไปนะคะ คลิปถัดๆไปพี่จะมาทำให้อีกค่ะ รอลุ้นได้เลยนะคะ ไหนมีใครเห็นชื่อตัวเองแล้วบ้างคะ รายงานตัวหน่อยเร็ว วันนี้พี่ก็จะออกแบบเลียนแบบเกมกดนะคะ ไหนใครเคยเล่นเกมกดแบบนี้บ้าง คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ พี่ก็จะใช้ Microsoft Word ในการออกแบบนะ แล้วปริ้นรูปออกมาทำวิธีแบบเดิมเลยค่ะ วันนี้ใส่ไส้เป็นใยสังเคราะห์ค่ะ ก่อนน้องๆตัดน้องๆต้องติดสกอตเทปก่อนนะคะ อันแรกพี่ลืมนะ ทำแบบนี้เลยค่ะ ติดไปบนกระดาษค่ะ แล้วค่อยตัดทีหลังนะ ชิ้นนี้พี่ลืมติดก่อนค่ะ เราก็เลยต้องติดแล้วก็ตัดอีกรอบนึงนะ พร้อมมาฟังชื่อน้องๆที่มีชื่อในสกุชชี่กันเลยค่ะ คนแรก ใบเตย เม โลมา จีนนี่ พลอย ไนท์ โฟกัส อะตอม น้ำตาล อ้ำ แพรวา นิชา อันดา แพนแพน มีน มะนาว ซีฟู้ด ตีตี้ ฟารีซาน ชะเอม อิ่ม แป้ง เอย่า เมษา แอล มันนี่ มาตา ฟิล์ม ส้มจีน ออโต้ ออสติน มะปราง ยาดา นาเดีย น้องจูนค่ะ ครบทั้ง 36 คนแล้วนะ ไหนใครมีชื่ออย่าลืมรายงานตัวด้วยนะคะ จริงๆ มีส่วนที่ต้องติดเป็นขอบนะคะ แต่พี่ไม่ได้ทำเนาะทุกคน ไม่มีเวลาจริงๆค่ะ มาเริ่มประกอบเกมกดกันดีกว่าค่ะ ติดสกอตเทปแบบนี้เลย วิธีทำให้น้องๆดูตามคลิปไปเลยนะคะ ทำได้แน่นอน เหลือช่องว่างไว้หนึ่งช่องนะคะ พระเอกของเรามาแล้วค่ะ ก็คือใยสังเคราะห์นั่นเองค่ะ ใส่เข้าไปเลยนะทุกคน อันนี้ใส่เข้าไปแล้วปิดให้สนิทนะคะ ถ้าไม่สโลว์ให้น้องๆเจาะรูหรือตัดมุมเล็กน้อยนะคะ มันจะสโลว์มากๆเลย ดูท้ายคลิปนะว่าสโลว์ขนาดไหนค่ะ ใครที่อยากให้มีชื่อตัวเองอย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดติดตาม แชร์ให้พี่ด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าจะมีชื่อตัวเองไหม มารอลุ้นกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ